Build ต่อมาจะเป็น build ที่ใช้กับธนูของโซเชียครับ แต่ก่อนจะไปถึง build ผมว่าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าสกิล Whiteflame Torrent มันทำงานยังไงกันแน่ สกิล Whiteflame Torrent นะครับคือสกิลที่ทำ damage เป็น Fixed Damage แบบไร้ธาตุ 50 โดยจะเป็นการสุ่มออกผ่านการโจมตีโดน monster ครับ มันจะมี cooldown ต่อครั้งอยู่ที่ 3 วินาที ซึ่ง Fixed Damage ตรงนี้สามารถเพิ่มและเปลี่ยนเป็นธาตุไฟได้โดยการใส่สกิลของ Scorcher เข้ามา หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามว่าสกิล Scorcher เราจะหามาจากไหนกันล่ะ จริงๆแล้วนะครับสกิล Scorcher มันจะอยู่กับชุดเซตของ Rathalos และ Guardian Rathalos ครับพูดง่ายๆก็คือมันจะเอาความสามารถของ Skill Scorcher มาผสมผสานกับความสามารถของ Whiteflame Torrent นั่นเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตารางให้นะครับ จากในตารางอันนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งช่อง damage สูงสุด และช่อง damage ต่ำสุดอยู่ด้วย คือถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ธนูของโซเชียอันเดียว ไม่ว่าเราจะทำ damage ยังไง มันก็จะคงที่ที่ 50 แต่ถ้าเกิดเราใส่สกิล Scorcher ขั้น 1 หรือถ้าหากเราใส่เซตของ Rathalos หรือ Guardian Rathalos 2 ส่วน damage จากสกิล Whiteflame Torrent มันก็จะเพิ่มขึ้น โดย damage สูงสุดจะอยู่ที่ 70 และ damage ต่ำสุดจะอยู่ที่ 61 ครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่สกิล Scorcher ขั้น 2 หรือถ้าหากเราใส่เซตของ Rathalos หรือ Guardian Rathalos 4 ส่วน damage จากสกิล Whiteflame Torrent มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก โดย damage สูงสุดจะอยู่ที่ 104 และ damage ต่ำสุดจะอยู่ที่ 81 ครับ แล้ว damage สูงสุดต่ำสุดนี้ขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ คือไอ้ damage สูงสุดต่ำสุดเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ hit zone ธาตุไฟของ monster แต่ละตัวครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเรายิงจุดที่มีความต้านทานธาตุไฟเยอะ damage ที่เกิดขึ้นมันก็จะยิ่งต่ำ และถ้าเกิดว่าเรายิงจุดที่มีความต้านทานธาตุไฟน้อย damage ที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งสูงนั่นเอง เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ
อ่ะใครอยากลองเอาไปเล่นดูก็ลองแคปไปได้นะครับ อันเนี้ยน่าจะแรงที่สุดแล้วมั้งของธนูอะ